ข้อที่ 401 นะฮะ ข้อที่ 401 เนี่ย keyword คำนะครับมาคือคำนี้เลยนะครับมาคือคำว่า 강한 빛 นะครับมา 강한 빛 นะฮะแล้วก็จะมีคำว่า 눈 นะครับมา 강한 빛 เลยอันแรกนะฮะตัวนี้เนี่ยแปลว่าแสงแรงนะครับมา แสงแรงนะครับมาแล้วก็จะมี 눈 นะครับ 눈 ตัวนี้เนี่ยมีความหมายแปลว่า ตานะครับมาเกิดแสงแรงที่ตานะครับมาเราต้องทำอะไรฮะ เก่งมากครับ 보안경 นะครับก็คือแว่นป้องกันนะฮะก็คือเราก็ต้องใส่ที่แว่นป้องกันนะครับมา เนี่ยแว่นป้องกันเนาะเพราะนี้เขาบอกว่า ตอนนะครับมา ทำงานนะครับ ตอนทำงานอยู่ที่ สถานที่นะครับมา ที่ เกิดนะครับมา หรือจะเป็นแบบเหมือนแสงออกมานะครับมา มากนะครับมา เขาก็เลยบอกว่า ต้องนะครับมาต้องใส่นะครับมาแว่นตาป้องกันนะครับ ที่ ป้องกันดวงตานั่นเองนะครับมาที่ป้องกัน ดวงตานั่นเองนะครับตอบไปที่ข้อที่ 1 นั่นเองนะฮะ ข้อ2เนี่ยอันนี้คือ รองเท้านะครับมา นิรภัยนะครับมา ข้อ 3 อันนี้คือ เข็มขัดนะครับมานิรภัยนะครับมา แล้วก็ข้อที่ 4 นะครับ อันนี้คือถุงมือนิรภัยนะครับมา ถุงมือนิรภัยนะฮะต่อไปที่ข้อที่ 1 นะฮะโอเค ต่อไปข้อที่ 402 นะครับ อันนี้อาจารย์จะให้ keyword คือคำนี้ฮะ 철 นะครับมาแล้วก็จะมี นี่ครับนกยอนะครับมาแล้วก็ พุชิกนานะครับมา อิดนะครับแล้วก็มี 불꽃 นะครับมาอิน 일어납니다 นะครับมา ตัวนี้นะฮะแรกเลย철 นะครับ ตัวนี้แปลว่าเหล็กหรือลวดนะครับมา แล้วก็จะมีนกยอนะครับ อันนี้คือละลายนะครับ ละลายเหล็กหรือลวดนะครับมาอันนี้คือติดนะครับ หรือ เชื่อมนะครับ แล้วก็จะมีพุลกดนะครับพุลกดอิรอนาก็คือการเกิดประกายไฟนะครับมา เขาบอกว่าตอนนะครับตอนทำจุดๆอยู่นะครับมา ที่เชื่อมหรือติดแล้วก็ละลายเหล็กนะครับมาก็คือเป็นงานเชื่อมนะครับมา งานเชื่อมนะครับมา นี่เขาบอกว่า ตอน ทำงานที่เกิดประกายไฟ ตอนทำงานที่เกิดประกายไฟนะครับมา เขาบอกว่า ต้องนะครับมาต้องใส่นะครับมา หน้ากากเชื่อม ที่ ป้องกันนะครับ ใบหน้า และ ดวงตานะครับมา เรียบร้อยนะครับมา อันที่สองนะครับคือ งานตัดนะครับ อัน3งานทาสีนะครับ อัน4คืองานปั้นรูปนะครับมา เรียบร้อยนะครับมาต่อไปที่ข้อที่1นะครับ ต่อไป403นะครับมา อันนี้เลยอาจารย์ให้ keyword คำมาที่นี่ครับ ปึ๊บนะครับมา แล้วก็ คำนี้นะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าติดไฟง่ายนะครับมา ติดไฟง่ายนะครับมาแล้วก็จะมีวัตถุไวไฟนะครับมา เรียบร้อยติดไฟง่ายวัตถุไวไฟนะครับมา ก็จะเป็นข้อที่2นะครับคือห้ามสูบบุหรี่นะครับมา อันนี้คือที่สามารถ นี่เขาบอกว่า ต้องนะครับห้ามสูบบุหรี่ ใกล้ๆนะครับ วัตถุไวไฟที่สามารถติดไฟได้ง่ายนะครับ เพราะอันแรกนะฮะคึมจีคือห้ามเฉยๆนะครับ ข้อ2อันนี้คือ อดอาหารนะครับ แล้วก็คงซาคือก่อสร้างนะครับ เรียบร้อยนะครับต่อไปที่ข้อที่2นะครับข้อถัดมานะฮะ ข้อนี้นะฮะอาจารย์ให้ keyword คำไปที่นี่เลยนะฮะ นบนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ ปึ๊บ นี่ ข้อนี้นบนะฮะนบตัวนี้มีความหมายแปลว่าสูงครับ พารามีนะครับมา ชัยธงฮานึนก็คืออากาศถ่ายเทได้ดีนะครับมาอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ เนี่ยทั้งประโยคนี้เลยเนี่ย ที่ที่มีลมนะครับให้ อากาศนะครับ ถ่ายเทได้ดีนะครับ อันนี้คือสถานที่ อันนี้คือ วัตถุ ลุกไหม้นะครับ ตัวนี้คือ ต้องตอบไปที่ข้อที่1นะครับอันนี้คือ อุณหภูมินะครับอุณหภูมินั่นเองนะฮะอนโดนะครับอนโดนะครับ เรียบร้อย อันนี้ก็จะมีนะครับ พูลตัวนี้แปลว่าไฟนะครับมา แล้วก็มีนำตัวนี้แปลว่าเกิดนะครับมา ส่วน ตัวนี้นะฮะชอจอนเนี่ยแปลว่าได้ด้วยตัวเองนะครับมา ได้ด้วยตัวเองเนาะเขาบอกว่า วัตถุที่ลุกไหม้นะฮะถ้าอุณหภูมิสูงมันสามารถเกิดไฟได้ด้วยตัวเองนะครับมา ก็คือมันสามารถแบบว่าติดไฟได้ด้วยตัวเองเนาะนี่ก็แปลว่าด้วย เหตุนี้นะครับมา วัตถุลุกไหม้นะครับมา วัตถุลุกไหม้นะครับมา ต้อง เก็บนะครับ ไว้ในสถานที่ที่ อากาศหรือว่าลมเนี่ยถ่ายเทได้ดีนะครับมา นี่คือความชื้นนะครับ แล้วก็มีมูเกนะครับน้ำหนักนะครับ นบพี่นะครับอันนี้คือสูงนั่นเองนะฮะเรียบร้อยต่อไปที่ข้อที่1นะครับมา ต่อไปข้อที่405นะฮะ ข้อนี้ให้มาที่คำนี้ครับ แล้วก็คำนี้ฮะ แล้วก็คำนี้นะฮะเขาบอกว่าสะเก็ดไฟกระเด็นนะครับมา สะเก็ดไฟกระเด็นก็คือสามารถเกิดสะเก็ดไฟกระเด็นนะครับมา อันนี้ใกล้ๆ อันนี้คือต้องวาง อันนี้คือเตรียมนะครับ ก็คือต้องวางจุดๆเตรียมไว้เลยนะครับก็คือต้องวางอะไรฮะ เก่งมากครับถังดับเพลิงครับ เขาบอกว่า ตอนนะฮะ ทำงาน เชื่อมนะครับ ตอนทำงานเชื่อมนะครับมาต้องวางนะครับมาไม่ใช่ตอนทำงานเชื่อมเนี่ยมันสามารถเกิดสะเก็ดไฟกระเด็นได้นะครับมา เพราะฉะนั้น นะฮะต้องวางถังดับเพลิงเตรียมเอาไว้ได้เลยนะครับมา อันแรกนะฮะนันบังกีนะฮะแปลว่าเครื่องทำความร้อน แล้วก็ซาจินกีกล้องถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ซึงกังกีนะครับมาอันนี้คือลิฟต์นะครับ เรียบร้อยนะครับมา แล้วก็ข้อที่ 406 นะครับวันนี้อาจารย์ให้ keyword คำมาที่คำนี้ฮะ แล้วก็คำนี้ อันนี้คือ สถานที่นะครับมา ที่สูงนะครับมา อันนี้คือเขาบอกว่าให้รัดนะครับมา ให้รัดจุดๆๆนั่นก็คืออะไรครับ อันจอนแดเข็มขัดนิรภัยนะครับ เข็มขัด safety แล้วกันเนาะ พอข้อนี้เขาบอกว่า ตอน ทำงานอยู่ในสถานที่ที่มีที่สูงๆนะฮะ มี อันตรายนะครับมา มีอันตรายที่จะตกลงมาด้านล่างนะครับมา มีอันตรายที่จะตกลงมาด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้น นะครับมา ต้อง ทำงานโดยรัดนะครับเข็มขัด safety นะฮะ มาสคืออันนี้คือ หน้ากากนะครับ อันจอนฮวา รองเท้านะครับ safety นะครับมา พวนกยองแว่นป้องกันนะครับมา เรียบร้อยนะครับ มาต่อไปที่ข้อที่ 4 นะครับ ต่อมาข้อที่ 407 นะครับมา ข้อนี้นะครับมาให้ keyword คำมาที่คำนี้นะฮะ แล้วก็คำนี้ คำนี้ คำนี้นะฮะ อันนี้คือ keyword คำนะครับมา อันแรกเลย 위험으로부터 นะครับ อันนี้แปลว่าจากอันตรายครับ 우리คือพวกเรา 몸คือร่างกายนะครับ ชิคิชิชูนึนนะครับ อันนี้คือป้องกันครับ ก็จะมีหมวกนิรภัยนะครับ อันจันฮวารองเท้า safety โพอันคยองแว่นป้องกันนะครับ นี่คือเป็นต้น ก็คือต้องเป็นอะไรครับ เก่งมากครับ อุปกรณ์ป้องกันนะฮะโพโฮกูเป็นอุปกรณ์ป้องกันนะครับทีนี้มาต่อเลยนะฮะ อันนี้เขาให้มาก็คือนะครับมา 우리 일하기 전에 นะครับมา 반드시 것들이 착용해야 합니다 นะฮะเขาบอกว่า ก่อนทำงานนะครับมา พวกเรานะครับมาต้องใช้นะครับมาสิ่งพวกนี้นั่นเองนะครับมาโอเคนะครับ เรียบร้อย อันแรกซึ่งกังกีนะครับ อันนี้คือลิฟต์นะครับโซฮวากีคือถังดับเพลิงนะครับมาแล้วก็จะมีนะครับมาพีซังกูอันนี้คือประตูฉุกเฉินนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อมาข้อที่ 408 นะครับ มาข้อที่ 408 นะฮะ ข้อนี้เนี่ยเขาให้มาก็คือ 가스 นะคะก็คือก๊าซนะครับ keyword คำเนาะ 가스 ปึ๊บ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 นะครับมาแล้วก็จะมี ซานอ 불 นะครับตึ๊บตึ๊บอ่ะแทบจะทั้งหมดนั่นแหละนะครับมาเขาให้มาก็คือก๊าซอันนี้ก็คือน้ำมันเบนซินนะครับแล้วก็จะมี paint นะคะก็คือแบบการทาสีหรือการเคลือบสีอะไรประมาณนี้เนาะสีเคลือบแล้วกัน หรือว่าการ paint นะครับชินอก็คือทินเนอร์นะครับอันนี้เขาบอกว่าสามารถนะครับ อันนี้คือที่สามารถเนาะติดไฟได้ง่ายที่สามารถติดไฟได้ง่ายนะครับมาเพราะฉะนั้นนะฮะเขาจะถูกเรียกว่าถูกเรียกว่าอะไรครับตืดนะครับอันนี้คือแปลว่ามุนจินเนี่ยแปลว่าฟีแบบสสารนะครับก็คือเป็นสสารที่ทำไมครับติดไฟข้อที่1ครับมาอันนี้ก็ความหมายเดียวกันเลยสสารที่ติดไฟนั่นเองนะครับมาสสารที่ติดไฟนะครับต่อมาอันจอนซองนะครับอันนี้แปลว่ามั่นคงอันนี้ฮิบาลซองนะครับอันนี้คือระเหยนะครับแล้วก็มีชอนยอมซองนะครับมานี่คือเป็นการติดต่อนะครับเรียบร้อยนะครับมาต่อไปข้อที่409นะครับมาอันนี้อาจารย์จะให้คำศัพท์คือคำนี้ครับ อันนี้คือโตรกเนี่ยมันแปลว่าเพื่อนะครับ เพื่อไม่ให้สูดนะครับมา คือคำว่ามาชีดานะครับมามันแปลว่าดื่มถูกไหม แต่ความหมายหนึ่งมันแปลว่าสูดก็ได้นะครับมาสูดดมฝุ่นนะครับเข้าไปนะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะป้องกันเราจากฝุ่นนะฮะก็คือข้อที่1นะฮะ มาซึคือนะครับมาก็คือ หน้ากากนะครับมา เขาบอกว่า ให้ใส่นะครับหน้ากากนะครับมาเพื่อป้องกันฝุ่นเนาะ เขาบอกว่าที่ทำงานนี้นะครับมา เพราะฝุ่นนะครับมาเยอะนะครับ ต้องสวมใส่หน้ากากเพื่อป้องกันฝุ่นนั่นเองนะฮะอันนี้คือแว่นป้องกัน อันนี้คือที่อุดหูนะครับมา แล้วก็ โพอันมยอนอันนี้คือหน้ากากเชื่อม โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับมา ต่อไปที่ข้อที่1นะฮะ ต่อมา410เนี่ยอาจารย์จะให้คำศัพท์ก็คือนะฮะ คำนี้ ปึ๊บมานี่ ข้อนี้เขาบอกว่า จัดการนะครับมาเอาไปให้นี้เลยแปลรวมกันไปเลยนะฮะ จัดการนะครับมา ให้ เป็น ระเบียบ เพราะอะไรฮะเขาบอกว่า หลัง เสร็จงานนะครับมาหลังเสร็จงานเนี่ย ที่ผลิตนะครับมา เครื่องจักรนะครับ และหรือ ถอดชิ้นส่วน อันนี้แปลว่าทำหรือผลิตเนาะ แล้วก็ประกอบ ชิ้นส่วนนะครับ ต้องจัดการนะครับ มาให้จัดกรุณาจัดการให้เป็นระเบียบนะฮะ ก็คือจัดการอะไรฮะ เครื่องมือครับ ข้อที่ 2 ครับ เครื่องมือที่ใช้นะครับ มาให้เป็นระเบียบนะครับมา อย่างข้อที่ 3 นะครับมาเขาคืออะไรฮะ อึมชิกคืออาหารนะครับมา มอนจีคือ ฝุ่นนะครับ แล้วก็ช่องโซกีคือเครื่องดูดฝุ่นนะฮะ เรียบร้อยนะครับมา